ในสุภาษิตบทที่2ข้อที่5พูดต่อเนื่องมาจากข้อที่3และข้อที่4ข้อที่3และข้อที่4บอกว่าถ้าร้องเรียกหาปัญญาถ้าแสวงหาปัญญาอย่างจริงจังก็คือ2ข้อนั้นนะบอกว่าถ้าเห็นคุณค่า แล้วหิวอยากได้ปัญญาจริงๆจะเกิดข้อที่5ขึ้นข้อที่5บอกว่าแล้วเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระยาเวห์และพบความรู้ของพระเจ้า เอ้า เดี๋ยวคนเขียนสุภาษิตงงอะไรหรือเปล่าคือว่าขอโทษนะครับผมไม่ได้มาหาความยำเกรงพระเจ้าผมอุตส่าห์จะทำข้อ3กับข้อ4เพื่อผมจะได้พบกับปัญญาปรากฏว่า ข้อ5บอกว่าแล้วท่านจะพบกับความเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าเอางงเลย เหมือนกับใช่ไหมเรามาเพื่อมาซื้อแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม อ้าวทำไมไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์ได้กล่องอะไรมาแทน <laughs> จะมาเอาแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้มาเอากล่อง <laughs> หารู้ไหมในกล่องนั้นมีแฮมเบอร์เกอร์อร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลย ในข้อนี้บอกว่า หากทำเหมือนกับทำดังข้อ3และข้อ4ก็คือหิวกระหายพระเจ้าหิวกระหายปัญญาและแสวงหาปัญญาแล้วในที่สุด เราจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าถ้าเป็นภาพ ในตอนนี้นะก็จะเน้นถึงความเกรงกลัวพระเจ้าทำอะไรก็เกรงใจพระเจ้าเกรงใจพระเจ้าแล้วก็ความรู้ของพระเจ้าเป็นภาพของการสนิทสนมกับพระเจ้าเป็นถ้าเป็นภาพเน้นนะครับในพระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนว่าความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาใครก็ตามมีอันนี้ยำเกรงพระเจ้า เขาจะพบกับปัญญาอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าทำตามข้อ3และข้อ4คือหิวกระหาย ปัญญาแล้วแสวงหาปัญญาอย่างแท้จริงสิ่งที่เจ้าจะพบก็คือเจ้าจะพบว่าอ๋อเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าอ๋อที่เขาบอกยำเกรงพระเจ้ามันคือแบบนี้นี่เองอ๋อทำแบบนี้นี่เองที่เรียกว่ายำเกรงพระเจ้า แล้วเจ้าจะพบกับความรู้ของพระเจ้าก็คือเจ้าจะรู้จักกับพระเจ้า ดังนั้นพอเชื่อมข้อ3ข้อ4และข้อ5เข้าด้วยกันสามารถสรุปได้ว่า ความยำเกรงพระเจ้าและการรู้จักกับพระเจ้าเนี่ยหาไม่ยากเลย หากเรา มีความปรารถนามากเพียงพอแล้ววันใดก็ตามที่เรามีความยำเกรงพระเจ้าและเรารู้จักกับพระเจ้าว่าพระองค์ยิ่งใหญ่แค่ไหนพระองค์ดีเลิศเพียงไรพระองค์รักเรามากเพียงไรพอเรารู้จักกับพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าเนี่ยสองอันนี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่มีปัญญาอย่างแท้จริงซึ่งสองอันนี้เนี่ยพระคัมภีร์ตอน3ข้อนี้ชี้เห็นนะว่าหาไม่ยากสามารถเกิดขึ้นได้ ต้องทำยังไงต้องปรารถนาที่จะมี ปัจจัยที่ทำให้เราเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาคือใครมีความยำเกรงพระเจ้าชีวิตเขาจะมีปัญญาอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นปัจจัยที่ทำให้เราเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าเริ่มมาจากการเห็นคุณค่า เห็นคุณค่าของปัญญาโอ้ฉันอยากจะได้ปัญญาเหลือเกินฉันก็เลยแสวงหาปัญญาอยู่ไหนอยู่ในพระคำของพระเจ้าโอ้แสวงหาแสวงหาสุดใจแสวงหาไปแสวงหามาไม่เจอปัญญาเจออะไรเจอโอ้โหพระเจ้าของเราน่ายำเกรงโอ้โหพระเจ้าบอกอะไรเป็นจริงเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วพอเราเป็นเช่นนั้นเสร็จปุ๊บปรากฏว่าด้วยท่าทีเช่นนั้นแหละเราจะพบปัญญา อ่ะมันซับซ้อนนิดนึงนะ คือว่าเราจะมาหาเราอยากได้ปัญญาโอ้ปัญญาอยู่ไหนปัญญาอยู่ไหนปัญญาอยากได้ปัญญาเหลือเกินใช่ไหมพออยากได้ปัญญาเสร็จปุ๊บเราก็ทำยังไงเราก็มาเอาเขาบอกปัญญาอยู่ในนี้เราก็มาหาหาหาปรากฏว่าหาไม่เจอเจออะไรเจอ ความยำเกรงพระเจ้ายิ่งอ่านยิ่งยำเกรงพระเจ้ายิ่งอ่านยิ่งรู้จักกับพระเจ้า แล้วพอเรายำเกรงพระเจ้าเรารู้จักพระเจ้าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยจะกลายเป็นการดำเนินชีวิตที่มีปัญญา สรุปง่ายๆเอาใหม่ก็คือว่าจุดเริ่มต้นคือการปรารถนาอยากมีปัญญาหิวแสวงหามีปัญญาจากพระคำของพระเจ้า แล้วสิ่งที่ท่านจะพบก็คือท่านจะพบความยำเกรงพระเจ้าและการรู้จักกับพระเจ้า แล้วสองอย่างนี้จะนำให้ท่านไปพบกับปัญญาในการดำเนินชีวิตหากใครก็ตามที่พยายามอย่างสุดกำลังแสวงหาอย่างสุดใจที่จะยำเกรงพระเจ้าฉันจะต้องยำเกรงพระเจ้าให้ได้ฉันยำเกรงพระเจ้าในคำพูดในการมองในความคิดในการกระทำในทุกอย่างในการเปิดอินเทอร์เน็ตฉันจะยำเกรงพระเจ้าในการอ่านหนังสือในการยำเกรงพระเจ้าเขาพยายามอย่างสุดใจที่จะยำเกรงพระเจ้าในเหตุการณ์เหล่านั้นนะ คนนั้นจะพบกับปัญญาประโยคในสุภาษิตตอนนี้สมกับที่โซโลมอนเขียนเนี่ยลึกซึ้งซับซ้อนจริงๆแต่ว่ามันง่ายแต่มันลึกซึ้งนะก็คืออย่างนี้ หากคุณแสวงหาปัญญาอย่างสุดใจ คุณจะพบว่าโอ้โหความยำเกรงพระเจ้านี่ดีเหลือเกิน แล้วคุณก็จะอยากจะยำเกรงพระเจ้าเหลือเกินแล้วพอคุณอยากจะยำเกรงพระเจ้าเหลือเกินคุณจะพบกับปัญญา ที่แท้จริง ก็สวยงามนะครับปัญญากับความยำเกรงพระเจ้าผูกเข้ากันอย่างงดงาม และพอเราเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าแล้วเนี่ย พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าและพบความรู้ของพระเจ้าแล้วเราก็จะพบกับความรู้ของพระเจ้า สติปัญญาของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตปัญญาในการดำเนินชีวิตที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นข้อนี้ผูกกันสวยงามนะครับ งดงามมาก แสวงหาปัญญาอย่างสุดหัวใจแล้วจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และเมื่อเราเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าว่าเป็นเช่นนี้และปรารถนาอยากจะยำเกรงพระเจ้าแล้วเราจะพบกับความรู้ของพระเจ้าซึ่งความรู้ของพระเจ้านี้เองคือปัญญาที่แท้จริง หวังว่าจะไม่งงนะ <laughs> แต่มันสวยงามเขียนได้งดงามมาก เมื่อเราแสวงหาปัญญาอย่างจริงจังเราจะพบว่าใช่ อยู่ในพระคำของพระเจ้า ยิ่งเราแสวงหาเราจะยิ่งยำเกรงพระเจ้าและเมื่อเราลงมือยำเกรงพระเจ้าเราจะพบกับปัญญาของพระเจ้าหรือความรู้ของพระเจ้านั่นเอง ก็สรุปว่าจงแสวงหาปัญญา จนกระทั่งยำเกรงพระเจ้า